ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระผงห้ารอบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อเกษมเขมโก สำนักสงฆ์สุสานไตรลักษณ์ บ้านประตูม้า จังหวัดลำปาง เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณรุ่นแรกที่หลวงพ่อสร้างเองด้วยผงพุทธคุณ ผสมมวลสารมงคล อันเป็นพระพิมพ์เนื้อผงสีออกน้ำตาล รูปทรงระฆัง ด้านหน้าเป็นรูปจำลององค์หลวงพ่อเกษม ห่มจีวร รดไหล่พาดผ้าสังฆติ ด้านล่างมีอักษรไทยว่า วาระการสร้างที่ระลึกห้ารอบ ด้านหลังหลวงพ่อเกษม สำนักสงฆ์สุสานไตรลักษณ์ พศสองห้าหนึ่งห้า จำนวนการจัดสร้าง หกพันห้าร้อย องค์ แจกในงานทำบุญอายุครบห้ารอบ พระผงห้ารอบหลวงพ่อเกษม เป็นพระเนื้อผงรูปทรงระฆัง จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระผงที่มีมวลสารเยอะมาก เนื้อจะจัดเป็นพิเศษ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลชุดแรกที่จัดสร้าง ณ สุสานไตรลักษณ์ จัดสร้างในงานทำบุญครบห้ารอบของหลวงพ่อเกษมเขมโก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวนจัดสร้าง โดยสร้างขึ้นจำนวน หกพันห้าร้อย องค์เท่านั้น มวลสารองค์พระผงห้ารอบหลวงพ่อเกษม คณะกรรมการรวบรวมมวลสารสุดยอดต่างๆ เก้าสิ่งด้วยกัน ซึ่งเก้าสิ่งนี้เอง เป็นพลังบันดาลให้พระผงทรงระฆัง มีพุทธานุภาพสูงส่ง ว่ากันว่าพระผงห้ารอบหลวงพ่อเกษม มีพุทธคุณจุนเจือไม่ให้ผู้บูชาตกต่ำ ผู้บูชาต้องไม่ประพฤติชั่ว และไม่เกินกรรมของบุคคลนั้นๆ เนื้อหามวลสารประกอบด้วย หนึ่ง เกศาของหลวงพ่อเกษม สอง จีวร เพราะหลวงพ่อเกษมนั้นท่านจะอาบน้ำน้อยครั้งมาก ดังนั้นเหงื่อไคลซึ่งเกิดเฉพาะตอนท่านเข้ากรรมฐาน จึงหมักแน่นอยู่ในจีวรมาก สาม ก้านธูปที่หลวงพ่อเกษมใช้บูชาอธิษฐานจิตก่อนนอน และปักที่กระถางธูป ซึ่งเป็นก้านธูปที่ท่านเพ่งกระแสจิตและสวดภาวนาทุกวัน สี่ ดอกไม้บูชาพระ ห้า น้ำผึ้ง หก น้ำมันตังอิ้ว เจ็ด ปูนซีเมนต์ขาว แปด แก้วโป่งขาม แก้วที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในตัวเอง และเป็นแก้วที่ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข อยู่ยงคงกระพัน เก้า กล้วยน้ำว้า หลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน เป็นพระเกจิเถราจารย์ทางด้านธุดงควัตร ปีกวิเวก พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปางและชาวไทยเคารพนับถือว่าท่านเป็นพระเถราจารย์ปูชนียบุคคลรูปหนึ่งของประเทศไทย และเป็นผู้ที่มีความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน หลวงพ่อเกษมนั้นท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรม ณ สุสานไตรลักษณ์ตลอดชีพ เป็นพระที่เคารพสักการะของคนในจังหวัดลำปางและทั่วประเทศ ท่านปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ยึดติดในกิเลสทั้งปวง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่